นะครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้า ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กับผมครับเช่นเดิมแบงค์นิรัน หนึ่งหนึ่งห้าพาเพลินนะครับ ก็ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะครับ วันนี้ก็มาดูครับเจ้าน้องใหม่เหมือนเดิมครับ ก็เมื่อวานก็ลืมครับลืมครับลืมถ่ายคลิปนะครับ เมื่อวานก็วุ่นๆอยู่แต่กับ เช็ครถนะครับ เช็คเจ้าน้องใหม่ของเราครับ ก็เช็คเป็นรอบ สองพัน ชั่วโมงครับ เช็คอ่าเป็นรอบ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงนะครับ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงก็คือ สองพัน นะครับ เจอชุดใหญ่ครับ หมื่นนิดๆนะ ก็เป็น ก็จะมีอ่า น้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกองเครื่องกองโซล่านะครับ แล้วก็เปลี่ยนกรองอากาศครับ น้ำมันตัวเดินน้ำมัน เฟืองสวิงนะครับ ก็กระทำการเปลี่ยนถ่าย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยดีครับ นี่เรียบร้อยครับ หลังจากเสร็จแล้วก็นี่ครับมาเริ่มทำตัวนี้นะครับ ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้วครับ ก็ยังแอบวันๆอยู่ครับเพราะว่า มาเหยียบถึงเอ่อเจ้าถิ่นเลยนะครับ นะครับเจ้าถิ่นของเราอยู่ข้างล่างนี่นะครับ <laughs> นะแล้วเราก็ทำข้างบนนี่ครับ ไม่รู้ครับก็แล้วแต่ลูกค้าเขาจะเลือกนะครับ ว่าเขาจะเลือกเอาเจ้าไหนนะครับ แต่ว่าเราเป็นรถต่างถิ่นครับ ก็อย่างที่บอกครับก็ทำดีมีต่อครับ ทำดีแล้วก็มีต่อเรื่อยๆครับ อืมนี่หลังจากเราทอยดินตัวนี้เสร็จก็นั่นนะครับ อ่า ล้มครับล้มต่อ ไม้ไผ่ครับล้มไม้ไผ่นะ ขุดตอครับ เจอตอครับงานนี้ เจอตออีกแล้วครับ ก็สำหรับเจ้าน้องใหม่ของเรานะครับ ชั่วโมงการทำงานก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบ ชั่วโมงนะครับ เมื่อวานก็ ทำการเปลี่ยนถ่ายนะครับของเหลว ก็ยกเว้นไฮดรอลิกนะครับเพราะว่าไฮดรอลิกนี่เขาให้เช็ครอบ สี่พัน นะครับ รอบ สี่พัน ก็จะได้เปลี่ยนอีกทีก็ หนึ่งหมื่นสองพัน ชั่วโมงนะครับ เหลืออีกพันกว่าชั่วโมงนะครับ <coughs> ส่วนตัวนี้เราก็ถ่ายเลยมาแล้วครับคือว่ามันมันร้อยกว่าชั่วโมงแล้วนะครับ ก็รออีกห้าร้อยชั่วโมงครับ รวมค่าช่างค่าอะไรก็โอเคครับถือว่าโอเคนะครับ ให้ช่างเขามาทรงมาสอนอะไรเราด้วยครับ ก็อีกรอบเราก็ทำเองครับ นี่ก็ดูการทำงานไปครับ นี่นะครับเราเริ่มจากตัวนี้นะครับ เอาดินออกไปแค่นี้ครับนะระดับนะครับเอามาแค่นี้นะครับ แต่ดูครับกองเบิ่มเลยครับ <laughs> ไม่รู้ว่า จะไปใส่ตรงไหนเองนะครับ เหมือนเมื่อวานก็เหมือนคุยกันว่าจะดึงดินตัวนี้เอ่อมาทางนี้นะครับมาทางต้นต้นต้นไม้สักนะครับ นี่ ยังสวยงามครับยังสวยงาม ขอปรึกษาหน่อยนะครับ ถ้าพูดถึงว่า ตอนร้อนๆมามันสตาร์ทติดยากครับมันเหมือนว่าไฟมีไม่เต็มครับ เอ่อมันเหมือนไดมันวิ่งไม่วิ่งวิ่งไม่คล่องนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ เวลาร้อนๆนี่สตาร์ทติดยากมากเลยนะครับต่อให้ไฟเต็มยังไงก็ติดยากครับ ต้องรอเครื่องเย็นก่อนนะครับถึงว่าจะติด ง่ายนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นปัญหาอะไรครับ เออช่วงตอนกลางวันเราก็ไม่ดับนะครับไปทานข้าวเราก็ไม่ดับครับสตาร์ทไว้อย่างนั้นแหละครับ ดับอีกทีก็ตอนเย็นครับ ตอนเช้ามาก็สตาร์ทติดปกติครับ ก็ยังไม่รู้สาเหตุที่แน่จริงที่แน่ชัดนะครับเพราะว่าจะรอช่างศูนย์อาทิตย์หน้านะครับ รอช่างศูนย์อ่าประมาณอาทิตย์ถ้าไม่อาทิตย์นี้ก็อาทิตย์หน้าอันนี้ก็ ได้ยิน ช่างเขาพูดนะครับ เขาจะมาตรวจเช็คให้นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับบริการหลังการขายก็ ถือว่าโอเคนะครับสำหรับโคมัสุนะ เหลืองอลามครับเหลืองอลาม โอ้ นี่แหละครับ ก็ค่อยๆทำไปครับเราไม่รีบไม่เร่งนะครับ ก็มันจะต้องได้แก้อีกหลายจุดครับต้องค่อยๆทำไป ก็อีกประมาณปีหนึ่งนะ กว่ารถจะเข้าตีนเข้ามือนะครับ กว่าจะเป็นรถ ที่ถูกใจเราแต่ละคันนะครับ เป็นปีๆครับอย่างสำหรับคุณปู่ก็เริ่มอยู่ตัวครับอยู่ตัวแล้วก็ขายไปเรียบร้อยเลยนะครับ <laughs> เราก็ขายเป็นที่เรียบร้อยเลยครับ สวดทรงองค์เอวครับสวยนะครับแต่ว่า สีก็มีถลอกนิดหน่อยครับแต่ก็ไม่ทำนะครับเสียดายของครับ เดิมๆนี่แหละครับดีที่สุดแล้วนะครับสีของเขานะครับ นี่คือว่าเราทำงานนะครับทำงานแล้วก็ฝุ่นมันจับนะครับมันจับมันเกาะนะครับ ก็เลยดูซีดๆไปหน่อยนะครับ อ่าลงน้ำยงน้ำยาก็ ขัดสีใหม่ก็โอเคครับ ใสแจ๋วเลยครับ อืม นี่ครับ คนขับก็รู้ใจรถแล้วครับ บุงกีก็ไม่ดังครับ <laughs> นะ อืม ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์ครับ แต่ละรุ่นเขามีเสน่ห์ของเขานะครับ ต้องดูกันดีๆครับ ก็ สำหรับแพ็กก็มีปัญหาข้างหนึ่งนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ครับ เดี๋ยวเราก็แค่ตัดครับไม่ยากนะครับ นี่แหละครับข้อเสียของเอ่อ โซ่นะครับ ที่เปลี่ยนมาแล้วนะครับไม่ใช้เอ่อ ไม่ใช้ของแพงนะไปใช้ของถูกครับ เราก็ไม่บอกครับว่าของประเทศอะไรนะครับก็รู้ๆกันอยู่ครับ ตึงเอ่อตึงโซ่นะครับ ตึงโซ่ได้แป๊บๆก็ หย่อนอีกแล้วครับ ตึงโซ่แป๊บๆก็หย่อน ตึงโซ่แป๊บๆก็หย่อนนะครับ บอกได้คำเดียวครับ ถ้าเปลี่ยนอีกทีนี่คงไม่ใช้แล้วครับ เราคงเอาของดีไปเลยนะครับ เพื่ออายุเอ่อยืดอายุการใช้งานของเขานะครับ เอ่อขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมได้ถ่ายทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ